สวัสดีเพื่อนช่องนดุจด้วยนะจ๊ะวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Smart Watch นั่นเองนะซึ่งช่องนี้เนี่ยเราก็จะรีวิวทุกอย่างเลยที่ไม่ได้เป็นสมาร์ทโฟนนั่นเองนะมาดูกันดีกว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่านดุจเนี่ยเป็น Michael Kors แฟนนะหรือว่าเป็นคนรัก Michael Kors ระดับหนึ่งเลยแหละนะก็คือใช้ทั้งกระเป๋านาฬิกาอะไรของเขาเต็มไปหมดนะซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยจริงก็ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับเริ่มต้นนะไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะอย่างกระเป๋าเนี่ยสักประมาณ 13,000 ถึง 30,000 อะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็ยังถูกกว่าพวก Louis Vuitton ที่จะสตาร์ทที่สัก4-50,000 อะไรอย่างเงี้ยนะตัวนี้ก็จะแบบเลเวลรองลงมานิดนึงแต่ว่า Michael Kors เนี่ยที่นดุจชอบเพราะว่าการออกแบบต่างๆของผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยดูแล้วทันสมัยดูเป็นวัยรุ่นหน่อยคือนดุจไม่ชอบอะไรที่มันลายเยอะๆอย่างเช่นอย่างสมมติกุชชี่อย่างเงี้ยนดุจจะไม่ค่อยชอบแบบลาย signature ของเขาเท่าไหร่หรือว่า Louis Vuitton ที่มีตัวอันนั้นเยอะๆอะไรเงี้ยคือไม่ใช่มันไม่สวยนะแค่เรามันไม่ใช่สไตล์เราเฉยๆก็เลยเลือกอ่ะ Michael Kors มาเท่านั้นเองนะคราวนี้ Michael Kors เนี่ยเนื่องจากว่านดุจก็ชอบอยู่ระดับที่มากอยู่แล้วเนี่ยเมื่อไปถึงที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็เลยได้มีโอกาสไปที่ Outlet เนี่ยก็คือที่เขาขายสินค้าแต่อาจจะไม่ได้ใหม่มากเป็นคอลเลคชันที่ตกรุ่นนิดนึงก็เลยเหลือบไปเห็นตัว Smart Watch รุ่นหนึ่งผู้ชมชื่อว่า Michael Kors Access ตัวนี้ นะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีโค้ดอยู่ชื่อว่าโซฟีแต่ว่าเป็นรุ่นที่ 1 อันนี้คือรุ่นที่ 1 นะคือรุ่น 2 เนี่ยมันจะมีระบบตรวจอัตราการเต้นของหัวใจละแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ 1 ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็ขายกันอยู่เท่าไหร่นะดุดไม่ทราบไม่อยากบอกราคาเลยว่าจริงๆแล้วที่ในตอนเปิดตัวมามันก็เปิดหลักหมื่นนี่แหละนะหลักหมื่นแต่ว่านดุดไปซื้อที่ outlet ไงมันลดราคาแล้วก็เลยได้หลักประมาณสักแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันถูกมากจริงๆสำหรับ 5,000 บาทอ่ะมาดูดีกว่าเป็นยังไงบ้างตัวกล่องของเขาแล้วคุณผู้ชมตัวนี้นะสำหรับโซฟีรุ่นที่ 1 หรือว่าเรียกว่า Access ก็ได้นะจะมีปุ่มเนี่ยแค่ปุ่มเดียวถ้ารุ่นที่2เนี่ยจะมี 1 กับ 2โผล่มาด้วยก็ทั้งหมด 3 ปุ่มดูกันง่ายๆรุ่นแรกรุ่นที่ 2 นะโอเคคุณจะหาซื้อจากที่ไหนกันก่อนแล้วแต่จ้าโอเคมาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับตัวกล่องเนี่ยที่ให้มาข้างในเนี่ย Michael Kors เนี่ยจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ที่ใส่กล่องอะไรมาไม่ค่อยดูเวอร์วังอลังการอะไรอยู่แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวนดุจะให้ดูนาฬิกาปกติที่หนูซื้อมาอันนี้ซื้อที่สยามพารากอนนะ Michael Kors ซื้อที่พารากอนเลยนะกล่องมันก็แค่เนี้ย Michael Kors คือแบบมันไม่ได้มีอะไรแบบเวอร์วังอลังการเท่าไหร่จริงๆน่าจะทำกล่องให้สวยกว่านี้นิดนึงนะสำหรับ Michael Kors เพราะว่ากล่องนี้ถ้าเกิดว่าสวยๆนี่คนก็อยากได้มากขึ้นจริงไหมคราวนี้มาดูตัวนาฬิกานิดนึงคุณผู้ชมนี่เลยนะนี่คือนาฬิกาซึ่งเป็น Smart Watch นั่นเอง Smart Watch เนี่ยก็คือนาฬิกาที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้วก็สามารถใช้งานของพวกปุ่ม Google ต่างๆได้นะ Play Store ดาวน์โหลดออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีตัวของ Heart Rate ด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่ามีแค่คำว่า Michael Kors อยู่แล้วก็ไม่มีตัวอัตราการเต้นของหัวใจด้วยตัวเรือนนะสายต่างๆสวยไหมประดับเพชรที่หนูเลือกรุ่นนี้มาเพราะรู้สึกว่ามันเป็นแบบอะไรที่ดูแล้วน่ารักนะเหมาะสมกับคนที่อ่อนหวานอย่างเรานะพาม โดยที่จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า two tone คุณผู้ชมเขาบอกว่าสี 2 กษัตริย์นะเขาว่ากันอย่างนั้นเราดูไป search มา แล้วก็ตัวสายเนี่ยทำมาจาก stainless steel นะตัวเครื่องทั้งหมดเนี่ยก็คือแข็งแรงทำจาก stainless steel ตัวปุ่มด้านข้างนี่ถือว่าแฟนๆ Michael Kors เนี่ยน่าจะชอบเลยแหละ เจนว่าตรงนี้เนี่ยจะมีเขียนว่า MK อยู่ซึ่งไม่ใช่สุกี้นะ แต่ว่าเป็น Michael Kors นั่นเองใส่ออกมาแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยด้านนอกทั้งหมดตรงนี้จะประดับไปด้วยเพชรทั้งหมดนะคราวนี้ตัวที่เราชอบหน่อยก็คือการถอดสาย การถอดสายเนี่ยเราแค่กดออกมาคุณผู้ชมตัวสายเนี่ยก็จะหลุดออกมาแล้ว คุณคนจะไปตัดข้อหรือจะไปเปลี่ยนสายในอนาคตก็ตามแต่เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ อันนี้บอกเลยว่าง่ายพอๆกับสมาร์ทวอชที่แบบรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เลยนะ ง่ายๆเลย ตอนใส่เข้าไปก็ใช้ความพยายามนิดนึง แต่คงไม่ได้ยากเกินไปเท่าไหร่นะ เป็นไงสวยไหมสลับสีนี้สวยมากๆนะ ออกมาแบบมาดูดีเลยทีเดียวอ่ะคราวนี้มาดูฟีเจอร์ฟังก์ชันนิดนึงกันแล้วกันนะสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นแบบ Wear OS ซึ่งเราทุกคนเนี่ยต่างก็ทราบดีอยู่แล้วว่า Wear OS เนี่ยสิ่งที่มันมีปัญหามากสุดก็คือการกินแบตเตอรี่ ซึ่งรุ่นนี้ก็ไม่ได้รอดพ้นจากสิ่งนั้นก็คือกินแบตเตอรี่เหมือนกันเลย แต่ว่าแล้วดูได้มีการปรับตั้งค่ามาคุณผู้ชมให้ตัวหน้าจอเนี่ยมันไม่ต้องแบบว่า auto ตลอดเวลาอย่างเช่นถ้าเราตั้งให้มันยกไม้ยกมือปุ๊บติด หรือเอามือไปแตะๆแล้วมันติดอย่างนี้เนี่ยแน่นอนมันกินแบตเตอรี่หนักมากๆนะเราก็ต้องทำการปิดทั้งหมดเอาไว้ คราวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับ Wear OS ของ Google ได้เลย ก็จะมีหน้าปัดให้เราเลือกหลากหลายแบบมาก คือถ้าหลุดได้มาในราคา 5,000 ใช่ไหมมันก็ถูกมากเลย 5-6,000 นั่นเองถูกมากนะปกติคุณต้องจ่ายไปเกือบ 20,000 อ่ะ 15,000 20,000 อะไรเงี้ย แต่ว่ารุ่นใหม่ออกมาในเว็บขายประมาณ 12,000เองนะ แต่ว่านั้นก็ส่งมาที่ไทยได้ก็ลองหาดู เอาว่าเป็นหมื่นแล้วกัน แต่ดูซื้อแค่ 6,000 เนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันไม่ได้แพงเกินไป คราวนี้ตัวหน้าปัดเนี่ยที่นดุจชอบหน่อยก็คือว่ามันมีตัว signature หรือว่าลายเซ็นของ Michael Kors อยู่แล้ว อย่างเช่นหน้าปัดอันนี้กดปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนหน้าปัดได้เลยนี่เป็นแบบ Michael Kors เรียบร้อยเห็นไหมคือต้องเข้าใจก่อนว่าพอมันเป็นสมาร์ทวอชเนี่ยสิ่งที่มันดีก็คือว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนพวกหน้าปัดได้ตลอดเวลา วันนี้เราอยากใช้หน้าปัดนี้ วันหน้าเราอยากใช้หน้าปัดอีกแบบนึงเนี่ยมันเปลี่ยนได้หมดเปลี่ยนได้แบบหลากหลาย แล้วที่เราชอบอย่างที่พูดไปว่า signature ต่างๆ อย่างเช่นของ Michael Kors ที่มันไม่มีทางหาดาวน์โหลดได้เนี่ยมันก็โผล่ขึ้นมาบนนี้ให้เราเนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้นั่นเองนะเห็นไหมเห็นไหมเจ๋งปะ มีเยอะเลยนะดุจชอบหลากหลายอันมาก อันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะแล้วดูปิดแบบระบบ auto ไว้ไง ก็เลยต้องปิดอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเปิดเอาไว้ตลอดมันเปลืองแบตไง คราวนี้มาดูเรื่องของการใช้งานอื่นๆนิดนึงก็แล้วกันนะผู้ชมสำหรับการปัดเนี่ยเราปัดไปทางซ้ายเนี่ยก็จะเจอกับทางหน้าของแผงที่เป็น Google นะคล้ายๆกับ Google Feed อะไรให้กับเราใช้งาน แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีแถบ toggle หรือว่าการปรับตั้งค่าเช่นโหมด Airplane โหมดประหยัดแบตเตอรี่อะไรต่างๆ อย่างนี้เนี่ยก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ ไฟส่งไฟฉายเนี่ยคือนักดูเคยลองกดแล้วมันจะกลายเป็นหน้าปัดขาวๆแบบนี้ก็ใช้ไฟฉายได้นะโอเคไหมปุ๊บโอเคปิดเรียบร้อยด้านล่างผู้ชมปัดขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอกับการแจ้งเตือน ซึ่งการแจ้งเตือนเนี่ยก็ทำได้ดีแล้วก็รวดเร็วแทบจะ real time เลยนะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะนี่นักดนตรีเกิดอะไรขึ้น ใครทักอะไรมานะก็คือเราสามารถตอบได้กดหัวใจให้ได้อะไรแบบนี้แล้วก็กดหัวใจเขาไปตึ๊ดนิดนึงก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเองเป็นไงคุณผู้ชมตัวเครื่องจริงๆ Wear OS เนี่ยเราก็คงจะพอทราบกันเยอะอยู่แล้วก็เลยอาจจะไม่ต้องแบบไปพูดเยอะมากมายเท่าไหร่สำหรับเรื่องราวของการใช้งานแต่ว่าเราถามว่าเฮ้ยคุ้มไหมกับเงินที่คุณจ่ายไปรุ่นนี้เนี่ยสเปคของเขานะคุณผู้ชมจะเลือกใช้ตัวของ CPU นะคุณผู้ชมจะเป็นตัวของ MediaTek นะ5040 ซึ่งตัวนี้ก็ยังถือว่ากินแบตเตอรี่อยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ก็ยังรู้สึกว่าน้อยกว่าพวกกลุ่มของ Snapdragon Wear 2001 เหมือนกันนะรุ่นนี้สามารถใช้ได้แต่ Android เวอร์ชัน 4.3 ขึ้นมาเป็นต้นไปนะแล้วก็ iOS เวอร์ชัน9 ขึ้นมาหน้าจอ 1.19 นิ้วแล้วก็รองรับ Wi-Fi แค่แบบ 2.4 นะ Bluetooth เป็นแบบเวอร์ชัน4.1 คือมันเก่าหน่อยนะสามารถรับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ได้คุณผู้ชมแล้วก็ในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างมาดูกันนิดนึงนะสิ่งที่เราไม่ชอบเลยของตัวนี้เนี่ยคือราคาที่จ่ายไปโอเคเรารับได้แหละ 5,000 บาทมันถูกมากอยู่แล้วก็ในนี้ก็จะมีสายที่ดุดตัดออกนิดนึงนะคือไซส์ของคนต่างชาติเขาจะใหญ่กว่าเราเยอะใช่ไหมก็เอาออกไปนิดนึงอันนี้ก็ยังใหญ่ๆเหมือนกันนะนี่คุณผู้ชมด้านล่างเนี่ยจะมีเหมือนกับกล่องอยู่อย่างนี้ นะ ก็จะมีคู่มือนั่นเองที่เราอ่านกันเป็นประจำนะ Michael Kors Access นี่มาให้เราอันนี้เป็นรุ่นที่1นะแล้วก็มีอันนี้เนี่ยจะเป็นกล่องที่มีสายชาร์จอยู่ข้างใน แทนนี่ซึ่งสายชาร์จของเขาเนี่ยจะหน้าตาแบบนี้แหละคุณผู้ชมซึ่งเราไม่ชอบตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่ามันยังใช้ลักษณะของการวาง wireless ก็คือวางเอาไว้อย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีตัวล็อกเลยดังนั้นมันหลุดง่ายมากๆนะคุณผู้ชมเวลาใช้เนี่ยพวก Wear OS รุ่นแรกๆเนี่ยเท่ไงแตะได้แต่ว่าหลุดง่ายอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะไม่ค่อย work เลยอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นที่ช่องเก็บสายเพิ่มนะแล้วก็ input เนี่ยก็ยังเป็นแค่5โวลต์ 0.5 ซึ่งถือว่าจ่ายไปก็ไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ช้าเกินไปนะแต่ก็ไม่ได้เร็วแน่ๆไม่ได้เร็วแน่ๆไงก็ต้องเลือกหัวชาร์จได้ดีนะแต่ว่าก่อนจะเลือกหัวชาร์จเนี่ยบอกก่อนเลยว่าทำให้มันไม่หลุดในระหว่างที่ชาร์จก่อนดีกว่าอันนี้ก็คือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะและนี่ก็คือนาฬิกาคุณผู้ชม Smartwatch จาก Michael Kors นั่นเองนะเป็นแบบ Wear OS นะเวอร์ชันแรกๆแล้วก็นี่เป็นรุ่นแรกด้วยจะไม่มีอัตราการเต้นของหัวใจนะใครที่อยากได้ Michael Kors ก็ลองไปหาดูนะตัวเครื่องวัสดุใส่แล้วดูดีเลยแหละใส่ไปที่ไหนคนก็บอกนาฬิกาสวยคนทักเยอะมากอันนี้พูดจริงๆสาบานนดุจลงภูเก็ตไปคนก็ทักนาฬิกา Michael Kors ราคาสวยมากเลยคือเหมือนคนรู้จักนาฬิกาตัวนี้เยอะมากนะเราก็เลยมองว่าเฮ้ยแสดงว่าตัวเนี้ยมันโอเคเลยนะเนี่ยกับชื่อเสียงต่างๆของเรื่องนาฬิกาอะไรต่างๆด้วยแล้วก็ความสวยงามสะดุดตาคนพอสมควรนะในราคาที่จ่ายได้ใครอยู่อเมริกาก็ไปหาซื้อกันที่ Outlet นะดูจำชื่อไม่ได้แล้วเพิ่มเติมนิดนึงคุณผู้ชมก่อนจะไปก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเมื่อเราใส่แล้วก็ประกบเรียบร้อยเนี่ยจะมีเข้า Michael Kors เนี่ยขึ้นมาให้เราเลยแต่ว่าเป็นรอยกันง่ายนิดนึงนะเนื่องจากเป็น stainless steel พวกนี้เนี่ยใช้งานนิดๆหน่อยๆก็เป็นรอยแล้วก็ใช้งานอย่างระมัดระวังนิดนึงเนาะนาฬิกาก็แพงอ่ะเราก็ควรจะใช้งานอย่างระมัดระวังนะจ๊ะเจอกันใหม่เทปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ช่องนดุจไปแล้วจ้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยล่ะ